ครับ ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยนะครับ เรียนท่านประธานคุณธนนท์วุฒิเดชาสินท่านรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาสิน คณะวิทยากร และผู้ปรารถนาต้องการความสำเร็จที่บริษัท Prommit Global และต้องขอขอบคุณผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจของบริษัท Prommit Global นะครับปรบมือให้ดังที่สุดเลยครับพี่เก๋ป้าสาว3,000 ปีครับผม ครับอย่างที่ MC หนุ่มหล่อบอกนะครับผมเองนั้นเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ นะครับปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญทุกท่านครับอาชีพตำรวจนั้น เป็นอาชีพที่ไม่ใช่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย แต่เป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของผมมาเป็นระยะเวลา 40 กว่าปี ทุกท่านทราบไหมครับว่าผมเองนั้นเริ่มต้นชีวิตข้าราชการตำรวจนั้น เมื่อปี 2520 รับรายได้ครั้งแรก 140 บาท 140 บาทเมื่อ 40 ปีที่แล้วมันมีค่ามันมีความสำคัญกับชีวิตของผมเยอะ ทุกท่านครับหลังจากนั้น ผมเรียนจบที่โรงเรียนตำรวจภูธร 6 จังหวัดนครสวรรค์เป็นคนจังหวัดลพบุรีโดยกำเนิด อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับ หลังจากนั้นได้รับการเลื่อนขั้น ไปดำรงตำแหน่งที่ทางภาคใต้เป็นพื้นที่สีแดง ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โจมตีเมื่อปี 2523 เพื่อนตายไป 6 คน ผมรอดเพราะมีบุญใช่ไหมใช่ ถ้าไม่มีบุญคงไม่มายืนอยู่ที่บริษัท Prommit Global แห่งนี้แน่นอน หลังจากนั้นทุกท่านครับได้รับการปรับเงินเดือนขึ้นเป็น 750 และ 900 ดีใจ 750 ดีใจครับ เลี้ยงฉลองกันใหญ่โตหารออกมาปรากฏว่าคนละ 1,500 ติดลบไปอีก นะครับติดลบไปอีกทุกท่านครับ ต้องขอขอบคุณผู้ที่แนะนำเข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับผมเองนั้นหลีกหนีหลบหลีกจาก upline ประมาณ 4-5 เดือน ไม่ยอมที่จะสมัครเป็นสมาชิกไม่ยอมที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เพราะอะไรครับ ผมเองนั้นเป็นข้าราชการตำรวจมีเงินเดือนกินเป็นตลอดชีวิต ผมถือว่าเป็นอาชีพที่ passive income แล้ว หยุดทำแต่รายได้ไม่หยุด เห็นไหมครับก่อนเกษียณอายุราชการเหลือเงินเดือนอยู่ที่ ครั้งสุดท้ายก่อนเกษียณ 37,000 กว่าบาท นะครับ พอเกษียณอายุราชการแล้วเหลืออยู่ที่ปัจจุบันทุกวันนี้คือ 22,000 กว่าบาท นะครับ 22,000 กว่าบาท แต่ ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เพราะอะไรครับ พอสมัครเป็นสมาชิก ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้ความเป็นมาเป็นไปของบริษัทว่า มาจากไหนใครเป็นเจ้าของ มีความมั่นคงขนาดไหน แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของเราได้หรือไม่ ตาม upline มาครับ ตามป้านาฏมาทุกที่ทุกครั้ง จนกระทั่งมาเจอกับท่านประธานท่านรองประธานแล้วมาเจอบริษัทอันใหญ่โตของท่านประธานเองแห่งนี้ ยิ่งมีความมั่นใจเพราะว่าท่านเองรับ รายได้จากการทำเครือข่ายมากว่า 20 ปีหลักร้อยล้าน มามองตัวเองทำ ชีวิตราชการมา 40 ปีขอโทษนะครับ ก็ขอบคุณอาชีพเดิม เงินล้านยังไม่เคยเห็น แต่ท่านประธานทำแค่ 20 ปี รับรายได้หลักร้อยล้าน นึกในใจว่าแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ต้องการที่จะเป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกได้ เพราะอาชีพของผมนั้นถ้าวันนี้ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วแน่นอนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไปกับผมหมด ไปกับผมหมดบำเหน็จตกทอดก้อนสุดท้ายคือ ครอบครัวจะได้ แต่พอมาทำบริษัท Prommit Global แล้ว สามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ เห็นไหมครับรายได้รับทุก5วัน ในบางครั้ง นึกอยู่ในใจว่า ทำไมถึงโง่อยู่5เดือน ไม่ยอมสมัครเป็นสมาชิก จริงๆเลย นึกแล้วพอมาบริษัทเนี่ย ยังโกรธกับ upline อีกไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหขับรถกลับบ้านกันเนี่ยยังไปนั่งเถียงกันไม่ได้เถียงครับพูดกันเฉยๆทำไมไม่บอกข้อดีของบริษัท Prommit เกี่ยวกับการจ่ายเงินแบบนี้ แล้วทำไมเอาผมมาสมัครเป็นลำดับที่106เอ้ย206ทำไมไม่เอาลำดับต้นๆแกบอกว่า ชวนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วทำไมไม่มา ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับเป็นการพูดกัน แกบอกว่าชวนครั้งแรกทำไมไม่มาแล้วจะมาได้ไงเพราะว่าผมเองนั้น มีเงินเดือนกินอยู่แล้วไม่ต้องการที่จะมาทำเครือข่าย เห็นไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยมองเห็นภาพว่า ในอนาคตของลูก ผมมีลูกสองคนนะไม่ใช่สองลูกนะสองคน คนโตเป็นพยาบาล คนเล็กเป็นครู ตอนนั้นคนเล็กยังไม่สอบครูได้ก็เลยเป็นมรดกให้กับ ลูกสาวคนเล็ก ส่วนพยาบาลนั้น ไม่ต้องให้เขาเพราะว่าเขามีเงินเดือนกินแล้ว สุดท้าย พอมาดูบริษัทพอมาเห็นความมั่นคง แล้วยิ่งสร้างความมั่นคงทุกท่านมองไปทางด้านซ้ายมือ บนฝาผนัง ไว้บอร์ดแผ่นสีเขียว นี่คือความมั่นคงที่จะมีขึ้นในอนาคตที่ประธานตั้งใจไว้แล้วว่าจะสร้างอาคาร10ชั้นเป็นบริษัทที่ใหญ่โตของพวกเรา เห็นไหมครับ